แต่ว่าตอนนั้นผมก็เลือกจะเสี่ยงอ่ะ ผมก็เลือกที่จะทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆโดยที่ พ่อแม่ก็เตือนหลายๆคนก็เป็นห่วงว่ามันจะรอดไหมเพราะว่าเส้นทางนี้มันไม่มีอะไรการันตีเลยว่ามันจะเราจะยึดมันเป็นอาชีพได้หาเรื่องเข้าไปเล่นกับคนเจ้าชู้ครับ เปรียบตัวเองเนี่ยเป็นเนื้อเป็นเนื้อเลย อ่อนๆนุ่มๆเข้าไปเขาเนี่ยเป็นไฟแล้วก็ทะลึ่งอยากจะไปเล่นกับเขาครับสุดท้ายไม่ครับเกรียม atomchanakan ครับ ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยเพื่อนเยอะครับแล้วเพื่อนก็มาจีบอยู่เรื่อยๆครับแบบเออลองมาคุยไหมลองมาคุยไหมแล้วก็ประกอบกับความเปลี่ยนแปลงที่ที่เราเองเริ่มรู้สึกว่าเราต้องการออกจาก comfort zone ของเราด้วยแหละหลายๆอย่างในการทำงานเดินทางมาเนี่ยผ่านช่วงโควิดมาแล้วเนี่ยมาถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราอยากเจอการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งที่ที่ต่างออกไปเนาะอาจจะในเรื่องของการคิดงานในขั้นตอนการโปรโมทในวิธีที่ต่างออกไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วก็ได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆครับที่นี่ อย่างแรกเลยเราคงมองถึงเรื่องการตั้งแต่เริ่มต้นคิดงานนะครับคือสมัยก่อนตอนตอนที่เราได้เจอกันแรกๆเนาะในในเพลงอย่างเช่นเพลง Please เพลงแผลเป็นทางของฝุ่นเพลงแรกๆเนี้ยบรรยากาศการทำงานเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเป็น community ที่ที่แน่นแฟ้นกันในในแง่ของศิลปินครีเอทีฟคนทำโปรโมทต่างๆเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นทีมที่อยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็ ทุกคนรักในงานแล้วก็รู้สึกผูกพันกับงานอินกับงานเนี่ยไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยเป็นบรรยากาศที่เราเองคิดถึงมากๆซึ่งในตอนหลังเนี่ยด้วยด้วยการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเนี่ยสิ่งนี้มันหายไปแล้วมันกลายเป็นว่าไฟในการทำงานของเราเองเนี่ยที่เราเคยมีความสุขในการคิดงานกับคนเหล่านี้ที่เป็นทีมใกล้ชิดอย่างเงี้ยมันก็จางหายไปครับเป็นสิ่งที่เราคิดถึงแล้วก็ที่นี่เองก็เป็นที่ที่ทำให้เราได้เห็นภาพนั้นอีกครั้งหนึ่งนะกับทีมที่มีขนาดย่อมลงมาแล้วก็มีความเป็นครอบครัวค่อนข้างสูงเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้พลังในการคิดงานหรือว่า พลังในการสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆสำหรับเราซึ่งเราจำเป็นจะต้อง มีมันอีกครั้งหนึ่งในในตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเออที่นี่ก็เป็นที่ที่เหมาะครับ ยากง่ายขนาดไหนยากสิครับพี่ยากยากกับบ้านเดิมเองเนี่ยกับแกรมมี่เนี่ยต้องบอกว่าก็ ก็เหมือนบ้านจริงๆอะครับอยู่อยู่กันมาเป็นสิบปีเนาะแล้วก็ไม่เคยมีใครคิดผมเองก็เหมือนกันว่าเราก็ไม่เคยคิดหรอกว่ามันจะมันจะมีวันที่เราจะต้องเราจะต้องแยกทางกันไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันมาถึงจังหวะตัดสินใจจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราเลือกเลยก็คือเรา เราไม่อยากให้ไฟในตัวเรามันมอดไปกว่านี้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเราต้องตามหาวิธีการทำงานที่มันเหมาะกับเราแล้วเติมไฟตรงนี้กลับมาให้เราอีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งแรกก็ได้เจอผู้บริหารเลยก็คือได้เจอพี่จี๊บได้เจอพี่หญิงเนาะแล้วก็ทีมงานบางส่วนอย่างเงี้ยเราก็สอบถามเรื่องทั่วๆไปก่อนแต่ถามค่อนข้างตรงครับว่าอะไรที่นี่เป็นยังไงวิธีบริหารจัดการวิธีโปรโมทการทำงานเป็นยังไงเนี่ยเราก็ได้คุยกับทีมงานที่เป็นทีม production บางส่วนอย่างเงี้ยครั้งแรกก็มาด้วยความสงสัยมั้งครับว่าว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ถามว่าตื่นเต้นไหมก็บางส่วนแต่ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้ได้สัมผัสก็คือมันมันก็เป็น community ในแบบที่เราคิดว่าที่เราตามหานั่นแหละซึ่งที่เนี่ยมีครับ เอ่ออย่างแรกเลยคือมันไม่เราไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตเพื่อหาเรื่องมาเขียนเพลงอะนึกออกไหมทุกคนหยุดนิ่งอยู่กับบ้านนะครับเพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจในช่วงนั้นเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากการระลึกเอาอะมันต้องมันต้องนึกเอาใช้จินตนาการแล้วก็ก็มีข้อดีนะข้อดีของมันคือเราก็เริ่ม set up อุปกรณ์ต่างๆที่มันเป็น home studio ของเราเนี่ยให้พร้อมมากขึ้นเพราะมันทำอะไรไม่ได้ครับเราก็สั่งของ <laughs> สั่งของออนไลน์ประกอบประกอบอ่าเครื่องมือทำเพลงของเราตรงนั้นแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรากลับกลายเป็นว่าได้นั่งลงแล้วก็ทำทำงานทำเพลงเขียนเพลงเนี่ยเยอะกว่าเดิมอีกเพราะมีเวลาใช่แต่ว่าในเรื่องของ material เองมันก็ไม่เหมือนเวลาเราได้ออกไปทัวร์คอนเสิร์ตไปใช้ชีวิตไปเจอเรื่องราวข้างนอกหรอกมีทั้งดีและไม่ดีครับก็แก้เหงามากกว่าครับแก้เหงาแล้วก็ตอนนั้นเราเราก็คือเหมือนเราไปสัญญากับเขาว่าเราจะเล่นคอนเสิร์ตใหญ่แล้วอ่ะแล้วอยู่ดีมันไม่ได้จัดอ่ะเราก็แบบเออเราเล่นทางนี้แทนแล้วกันอยากจะได้เจอคนฟังชดเชยไปรอจนกว่ามันจะได้จัดจริงๆตอนนั้นครับจริงๆมันมันไม่ได้เพิ่งลองนะมันเป็นเพลงที่ผมเล่นอยู่แล้วใช่จริงๆคือคือเราเองอ่ะคือต่อให้งานดนตรีที่เราทำอ่ะมันจะเป็น genre ประมาณเนี้ยแนวประมาณเนี้ยแต่เพลงที่เราฟังอ่ะมันหลากหลายมากครับจริงๆจริงๆเราเริ่มจากลูกทุ่งด้วยซ้ำเราเริ่มฟังเริ่มร้องจากลูกทุ่งด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นลูกทุ่งเพื่อชีวิตจะลูกกรุงจะเป็นเพลงไปจนถึงเพลง emo แบบสำลอกหนักๆเราก็ฟังคือมันค่อนข้างเป็นเวทีที่กว้างแล้วเราก็เรา enjoy กับทุกอย่างแหละแต่ถ้าเอามาเล่น Guitar ไลฟ์สดเนี่ยอาจจะเป็นแบบ death metal มาเล่นมันก็คงจะไม่ได้เราก็เลือกเพลงที่มันเหมาะใช่ซึ่งหลายๆเพลงก็เพราะมากๆแล้วเราก็ยังยังฟังมันอยู่ครับไม่เลยครับคือหน้างานครับการไลฟ์ตอนนั้นมันจะมีความเป็นแบบเป็นเพื่อนนั่งดื่มเพราะว่าทุกคนออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคอมเมนต์ก็จะมาแล้วแบบโต๊ะเก้าขอน้ำแข็งด้วยครับอะไรเงี้ยแบบเหมือนเป็นมันเป็นบรรยากาศในร้านอย่างนั้นอ่ะซึ่งสนุกดีครับในแก้วผมก็จะมีเครื่องดื่มอยู่นิดหน่อยตอนนั้นก็แบบเออ feel ดีครับ feel ดีมีจริงด้วยแต่มันมันไม่เห็นไงมันไม่ได้มันไม่ได้กลิ่นมันไม่เห็นสีของน้ำมันไม่มีใครรู้แต่ก็ก็ช่วยสร้างบรรยากาศก็ดีใจที่ได้ช่วยคนคลายเหงาบ้างอ่ะเนาะแต่อย่างน้อยได้เจอหน้าเจอตาได้พูดคุยกันผ่านไลฟ์ในช่วงนั้นมันก็คือนอกจากเติมให้คนฟังแล้วมันก็เติมให้เราด้วยเหมือนกันเออเติมพลังด้วยครับ ถ้าบอกว่าไม่ยากเลยก็คงจะโกหกครับ คือถ้าถามว่ามันไอตอนแต่งอ่ะมันยากไหมมันไม่ยากหรอก เพียงแต่ว่าถ้าเราจะพยายามให้มันเพียวหรือว่าพยายามไปเลียนแบบ เพลงเก่าๆอ่ะไอเนี้ยยากแล้วถ้าตั้งโจทย์มาว่าต้องการต้องการเพลงแบบเพลง Please อีกครั้งหนึ่งต้องการเพลงแบบ ทางของฝุ่นอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่เราเพิ่งมาค้นพบทีหลังว่าเฮ้ยบางบางอย่างอ่ะ มันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็เราโชคดีมากๆที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นเพราะว่าถ้าถ้าถามผมตอนนั้นอะว่าทำไมมันถึงมาล่ะทำไมมันถึงประสบความสำเร็จทำไมคนมันชอบขนาดนั้นอะ ให้ไปถามไอเด็กคนนั้นที่แต่งแล้วก็ร้องเพลงตอนนั้นมันก็ตอบไม่ได้ครับมันไม่มีใครรู้หรอกเพียงแต่ว่าด้วยเรื่องราวชีวิตที่เราเจอด้วยจังหวะหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้เรากลั่นกรองออกมาเป็นเป็นเพลงพวกนั้นอะซึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่มีประโยชน์ที่พยายามจะไป copy ความสำเร็จในอดีตของตัวเองในแง่ของการเขียนเพลงนะครับเมื่อมันได้บางแง่มุมแต่ถ้าจะพยายามแบบเอาแบบนั้นอีกรอบอย่างเงี้ยถ้าคิดแบบนี้มันมันมันเป็นกำแพงขึ้นมาทันทีในการแต่งเพลงแทนที่มันจะ flow ไปของมันอ่ะมันก็จะถูกบล็อกได้ว่าเฮ้ยมันต้องเหมือนอันนั้นที่วะมันต้องพยายามอย่างนั้นอ่ะซึ่งเราว่า เราว่ามันไม่ work สำหรับสำหรับตัวเองครับ คือแต่ก่อนอ่ะมันเป็นยุคที่อย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบ YouTube นี่ขึ้นวันละล้านอ่ะแต่ก่อน YouTube วันละล้านด้วยคือนอกจากกระแสที่ดีแล้วเนี่ย มันก็คือวิธีการวิธีการเสพสื่อของคนด้วยครับในช่องทางต่างๆนะซึ่งนับตั้งแต่ยุคนั้นมามันเปลี่ยนแบบมันพลิกไปรวดเร็วมากเลยครับยิ่งช่วงโควิดนะมันเปลี่ยนไปอีกแล้วแล้วก็เปลี่ยนแทบจะไม่ใช่รายปีด้วยอ่ะเดี๋ยวนี้คือแบบ quarter นึงเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วอย่างเงี้ยเทรนด์มันเปลี่ยนสัปดาห์ยังเปลี่ยนเลยใช่ถามว่าตัวเลขสำคัญไหมผมว่ามันก็ช่วยชี้วัดได้ได้ในระดับหนึ่งครับมันก็อาจจะต้องระวังว่าถ้าเราไปห่วงตัวเลขอย่างเดียวอ่ะมันมันก็จะกลายร่างจาก ศิลปินไปเป็นคนที่ตั้งใจขายอย่างเดียวอ่ะมันก็เสน่ห์บางอย่างมันก็คงจะหายไปถ้าเราถ้าเราจะไปหันไปโฟกัสกับยอดตัวเลขหรือว่าขายดีขนาดไหนอย่างเงี้ยไอไอความเป็นเราที่ที่คนชอบมันก็อาจจะถูกเจือจางลงไปด้วยตรงนั้น ไม่ค่อยนะไม่ค่อยโชคดีว่าไม่ค่อยครับแล้วก็ไอเพลงต่างๆที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ที่ผ่านมานะเราก็เลือกจากความชอบก่อนเลยอันดับหนึ่งแต่ก็จะมีทีมที่ช่วยคัดกรองว่าเออเพลงเนี้ย เพลงนี้ที่อะตอมชอบแล้วเลือกมาอันเนี้ยน่าจะน่าจะคนน่าจะชอบที่สุดนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนช่วยเลือกอยู่แต่ว่าจุดเริ่มต้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่การไปเลือกเพลงในกระบะของเราแล้วบอกว่าอันนี้ขายดีอันนี้ขายดีอันนี้ขายดีแน่นอนแล้วโกยมาก่อนอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับมันเริ่มจากความชอบก่อน ไม่ยากเลย <laughs> ไม่ยากครับไม่ยาก คือมันมีเรื่องคือชีวิตเรามันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นตอนนี้เราผ่านอะไรกันมาเยอะครับกว่ามันจะเป็นตัวตนที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นถ้าให้เราปฏิเสธว่าอ๋อไม่ใช่ตอนนี้เราเป็นคนใหม่แล้วเออเราร้องเพลงพวกนี้แล้วเราไม่รู้สึกอะไรกับมันแล้วเนี่ย ก็คงจะไม่ใช่ความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็ยังมีอยู่แหละมันไม่ใช่เรื่องที่เรานึกถึงมันทุกวันแล้วแต่ทุกครั้งที่เราร้องเพลงทุกครั้งที่เราได้กลับมาเล่าถึงมันอีกครั้งนึงเนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละครับที่ดีๆความทรงจำดีๆที่เราเก็บมันไว้รวมถึงเรื่องที่เจ็บปวดเองก็ตามผมว่าเปลี่ยนไปนะด้วยด้วยเวลาที่มันผ่านไปรวมถึง การโตขึ้นของความคิดเราอ่ะมันเข้าใจคือแต่ก่อนเราเจ็บปวดมากเพราะเราไม่ค่อยเข้าใจโลกว่ามันอะไรมันควรจะเป็นยังไงอ่ะเรามองแต่ว่าเฮ้ยทำไมทำเราเจ็บล่ะเราทำให้เธออย่างนี้ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเธอมาทำเราอย่างนี้แต่มันไม่แฟร์นี่เพราะฉะนั้นเพลงมันก็คือการโอดครวญการแบบระทมระทวยมาตลอดใช่ไหมครับแต่ว่าพอโตขึ้นมาเนี่ยเวลาร้องเพลงเหล่านั้นมันก็ เราเข้าใจอะไรมากขึ้นนะว่าเราเราทำอะไรมันถึงเป็นแบบนั้นอ่ะบางอย่างมันบางอย่างเขาไม่ได้มาทำเราหรอกบางอย่างเราก็เราก็มีส่วนที่ทำให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นถามว่าความเศร้าเหล่านั้นมันยังรู้สึกถึงมันได้ไหมมันก็ยังได้อยู่ครับเพียงแต่ว่าเข้าใจมันมากขึ้นเนี่ยพอเข้าใจมันมากขึ้นมันก็ไม่ได้เจ็บปวดทุรนทุรายเท่ากับตอนที่มันเพิ่งเกิดขึ้นครับ
แค่เธอเดินจากไป
เนื้อเพลงที่อยากแต่งเหรอก็อยากจะเขียนเพลงรักให้มากขึ้นนะครับหมายถึงว่าคือเพลงอกหักเนี่ย มันหนีไม่ได้จริงๆเพราะผมชอบผมชอบเขียนผมชอบเล่าคือคือถ้าใครที่รอเพลงเศร้าของอะตอมอยู่เนี่ย มันเดี๋ยวมันมาอีกแน่นอนครับเพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราร้องเพลงเศร้ามาทั้งอัลบั้มอ่ะเราก็รู้สึกว่าในโชว์เราอยากจะมีอะไรแปลกใหม่หรือว่าเล่าเรื่องแบบใหม่ๆให้คนฟังบ้างเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความเบื่อความเอียนเพลงเศร้าของตัวเองเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งที่เราแบบเอ้ยเราอยากลองไปทำอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยจนมันผ่านมาจนถึงณตอนนี้แล้วเนี่ย แม้แต่เพลงล่าสุดเองที่ปล่อยไปเนี่ย ก็คือการเขาเรียกว่าช่วงเปลี่ยนผ่านที่เราอยากให้กระชากให้คนได้เห็นของแรงก่อนเนี่ยแต่ไอ้พวกเศร้าเศร้าเศร้าต่างๆเนี่ยคืออยู่เตรียมไว้ครับกระสุนนี่เต็มแม็กเลยเตรียมเตรียมจะให้ทุกคนได้ได้ฟังกันครับผม แปลกสุดเหรอเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเอาที่เล่าได้ก่อนนะครับ <laughs> แต่กองยิ้มเลยแต่ต้องคิดไม่ดีแน่นอนเลยแปลกสุดเหรอเอาบนเรือแล้วกันบนเรือตอนนั้นไปดำน้ำครับไปออกทริปดำน้ำแล้วก็แล้วก็นอนค้างบนเรือคือออกไปหลายๆคืนอย่างเงี้ย เพลงที่แต่งตอนนั้นคือเพลงจมที่ที่พี่ลูล่าเป็นคนร้อง
ปล่อยใจ ดวงนี้ให้จม ลงก่อน
อันนั้นน่าจะแบบนอกสถานที่ห่างไกลแบบคือไม่ใช่ห้องทำงานไม่ใช่ไม่ใช่ร้องฮัมขึ้นมาตอนอาบน้ำเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่นั่งห้อยขาอยู่บนเรือแล้วก็มองลงไปในน้ำนั่นอ่ะแล้วก็เป็นเพลงจบจดเลยครับจดแล้วก็อัดเสียงใน voice memo กลัวจะลืมก็ดีนะคือเวลาผมว่าช่วงเวลาที่ที่ตัวเองคิดถึงมากที่สุดอะคือช่วงช่วงเวลาที่มันเหมือนแบบ ที่มันเหมือนการ์ตูนที่มันมีหลอดไฟขึ้นมาบนหัวแล้วแม่งแบบปิ๊งมาแล้วอ่ะแล้วได้จดได้เก็บแล้ว work จากตรงนั้นต่อเป็นอะไรที่ยิ่งพอเราทำงานเยอะเนี่ยเราเหนื่อยจากการทัวร์คอนเสิร์ตทำอะไรพวกนี้เยอะๆเนี่ยเราไม่ไม่ให้เวลาตัวเองในการพักในในในการคิดงานเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆครับไอตอนนั้นก็คือมีเวลาที่เราได้ผ่อนคลายได้คิดอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะก็เป็นก็เป็นช่วงเวลาที่เราคิดถึงนะ ก็น่าจะน่าจะ Good Morning Teacher มั้งฮะ Good Morning Teacher คือตั้งคำถามของในแง่ของเรื่องจริงที่เบื้องหลังมันด้วยอะว่าว่าเราว่าเรารู้สึกยังไงสมมุติเราไปเจอเขาวันนี้ข้างนอกบ้านอะ แล้วเรารู้สึกยังไง อันนั้นคือโจทย์หลักที่ที่เอามาเขียนเพลงว่า เราเราโอเคแล้วอะเราไม่ได้หวั่นไหวเราไม่รู้สึกว่าเราเจอหน้าเขาไม่ได้เราต้องการจะหลบหน้าเขาอย่างนั้นเนาะอย่างที่สองเนี่ยที่เป็นคำถามก็คือเล่าไงให้รู้เรื่อง เล่าไงเนี่ยไอไอคำว่า Good morning teacher how are you today ที่ที่เขาถามกันบ่อยๆในห้องเรียนเนี่ยเอามาเล่าไงให้ดีแล้ว make sense แล้วคนเข้าใจได้ง่ายอันนั้นก็เป็นโจทย์ที่เราก็เราก็ใช้เวลากับมันในในการเล่าเรื่องอยู่พอสมควรใช่ใช่ครับใช่คือคือมันคือมันมันได้มันได้คำฮุกมาก่อนอะเราก็อ่านไว้ก่อนนั่นแหละแต่ว่าไอไอส่วนที่ที่ต้องตั้งตั้งคำถามแล้วก็ใช้เวลาคิดกับมันคือจะเล่าเข้ามายังไงอันเนี้ยเรามีท่อนฮุกแล้วเนี่ยท่อนฮุกถามว่าสวัสดีครับคุณครูวันนี้เป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยเราจะเล่าเข้ามายังไงกว่ามันจะเข้าใช่ซึ่งซึ่งมันก็เออมันก็เป็นเพลงที่เราต้องคิดโจทย์ให้แตกอยู่พอสมควรครับอืม คือกลับมาสนุกกับการทำงานอีกครั้งหนึ่งอ่ะคือบางบางทีเราเรารู้เยอะขึ้นเราทำมาจนถึงตอนนี้แล้วอ่ะสิ่งที่สำคัญมันก็ที่มันหายไปนะสำหรับผมมันคือมันคือความสุขเวลาเราได้ทำงานอ่ะความ enjoy กับกับงานที่เราทำอ่ะในฐานะคน คิดงานคนทำงานครีเอทีฟแล้วก็การสื่อสารกับคนฟังอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันมันสำคัญที่อย่างที่บอกครับมันทำงานมานานอ่ะบางทีมันก็มีมันมี burnout มันมีอะไรของมันถูกไหมซึ่งซึ่งผมเองถ้าบอกว่าไม่เจอก็คงจะไม่จริงอ่ะมันมันเราทัวร์คอนเสิร์ตจนช้ำทำงานทำเพลงทำเพลงทัวร์คอนเสิร์ตทำเพลงทัวร์คอนเสิร์ตทำเพลงทัวร์คอนเสิร์ตอย่างเงี้ยไม่ได้หยุดพักไม่ได้หยุดคิดเลยว่าว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันคืออะไรแน่ๆแล้วเรากำลังจะไปทางไหนแล้วมีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่ตรงนี้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย มันก็เลยย้อนมาถึงกระบวนการการทำงานหรือว่า flow เวลาเราเราคิดงานเนี่ยที่มันทำให้มีความสุขจริงๆแล้วก็เป็นพลังในการทำงานของเราจริงๆเนี่ยมันกลายมาเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกๆสำหรับเราในตอนนี้ ก็คงตอนเริ่มอะครับ ตอนเริ่มนี่สำคัญมากๆ คืออย่างนี้คือคือผมอะ ถ้าตอนถ้าตอนยุคมหาลัยใช่ไหมครับ comfort zone ของผมก็คือการเรียนหนังสือให้จบ แล้วก็ทำงานในสำนักงานกฎหมาย หรือไปสอบเนให้ผ่าน เป็นอัยการผู้พิพากษาตามเส้นทางเนี่ยนี่คือทางที่ปลอดภัยและเรียนมาทำได้เลย มีงานรองรับเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นผมก็เลือกจะเสี่ยงอะ ผมก็เลือกที่จะ ทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆ โดยที่ พ่อแม่ก็เตือนหลายๆคนก็เป็นห่วงว่ามันจะรอดไหมเพราะว่าเส้นทางนี้มันไม่มีอะไรการันตีเลยว่ามันจะเราจะยึดมันเป็นอาชีพได้นอกจากขอบคุณ การสนับสนุนจากทุกคนผู้ใหญ่ทุกฝั่งแล้วเนี่ยก็ขอบคุณตัวเองตรงนั้นที่ไม่ยอมแพ้ไปซะก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ดื้อขนาดนั้นอ่ะไม่ได้ทำหรอกครับถ้าเราเป็นคนยอมอะไรง่ายๆแบบเจอนิดเจอหน่อยเรายอมแพ้เนี่ย เราเราคงไม่ได้มาเจอคนฟังอย่างที่เป็นอย่างทุกวันนี้ครับ คือถ้าตอบแบบวัยรุ่นก็คงบอกว่าอย่าไปกลัว โดดเลย leap of faith ไงแบบลุยเลยทิ้งตัวลงมาแบบไม่ต้องไปสนอย่างอื่นนั่นคือสิ่งที่เราทำแต่เราไม่กล้าจะแนะนำให้คนอื่นทำเพราะว่ามันได้คุ้มเสี่ยงในตอนหลังก็จริงอะแต่ณตอนนั้นเราไม่มีทางรู้หรอกถ้ามันไม่คุ้มเสี่ยงขึ้นมาล่ะถ้าโดดลงไปแล้วไม่มีอะไรรับเลย <laughs> ลงลงเหวไปเลยเนี่ยมันจะทำยังไงเพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำก็คือมันไม่ใช่ one way or another ครับบางอย่างเนี่ยถ้ามีงานประจำมีสิ่งที่ทำอยู่แล้วอ่ะ ก็ทำมันก่อนตอนนี้ถ้าทำได้คือปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องเราต้องดูแลตัวเองให้ได้ในทุกแง่มุมชีวิตนะอย่างแรกเลยมันคือเรื่องรายได้ที่เราเราต้องทำงานที่เราดูแลตัวเองได้เนี่ยเพื่อเราจะมีแรงมีพลังไปตามฝันสิ่งที่เราต้องการต่อเนาะเพราะฉะนั้นผมว่านี่คือสิ่งที่หลายๆคนทำอะครับซึ่งซึ่งมันเป็นทางที่ผมว่า make sense กว่าคือมันไม่ใช่ว่าเราไม่เต็มร้อยกับทางนี้นะคือใจเราอยู่ทางนี้แหละแต่ว่าแผนสำรองเรามันก็ควรจะมีอยู่ใช่เพราะฉะนั้นก็จนกว่าทางนี้ของเรามันจะเติบโตขึ้นไปพอให้เรามามาทำมันเป็นหลักได้เนี่ย แล้วเราค่อยปล่อยตรงนั้นดีกว่าอย่าทำแบบอะตอมเลยครับ
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอก
อย่างที่บอกครับคือเราแบบย้ายบ้านใช่ไหมแล้วก็กลับมาเจอคนฟังอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นความตั้งใจของเราเองแล้วก็ทีมด้วยที่ที่อยากให้คนได้เห็นภาพอะตอมที่ต่างออกไปก่อนแล้วก็เพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่เอื้อให้เราทำอย่างนั้นมากที่สุดคือถ้าจะไปกระชากกระชากลุกเพลงเศร้าอื่นๆมันก็ยากกว่าเพลงนี้ใช่ไหมครับเราเอาเพลงซ่าออกมาให้คนได้เห็นก่อนแล้วก็เพลงนี้เองเนี่ย ถ้าในเรื่องภาพก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนเยอะ ในเรื่องเพลงเนี่ยก็ต้องบอกว่า material ต่างๆ เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันครับ แต่ก่อนเราจะเป็นเราจะเป็น soul อาร์ แอนด์ บี ที่ออร์แกนิกมากๆ Guitar โปร่งอ่าแฮมมอนใช่ไหมแบบเป็นออร์แกนอย่างเงี้ยมันมาจากความอย่างนั้น ซึ่งพอมาเป็นอันเนี้ยมันก็ยังคงความเป็น soul อาร์ แอนด์ บี อยู่เพียงแต่ว่ามันถูกปรับ sound ให้มัน modern มากขึ้น คือไม่ได้ modern แบบว่า สองพันยี่สิบ นะ แต่เป็น modern ในแบบที่เขาเรียกว่า modern retro อะครับก็จะอยู่ใน feel ประมาณนี้ที่ที่ในการเลือก sound ในการ arrange เนาะมันก็มันก็เป็นสีสันแปลกใหม่ที่ที่เรากับทีม production ได้ลองทำกันดู ส่วนเรื่องเนื้อหาเองก็คือการหาเรื่องเข้าไปเล่นกับคนเจ้าชู้ครับ คือเปรียบตัวเองเนี่ยเป็นเนื้อเป็นเนื้อเลย อ่อนๆ นุ่มๆ เข้าไปเขาเนี่ยเป็นไฟ แล้วก็ทะลึ่งอยากจะไปเล่นกับเขาครับ สุดท้ายไม่ครับเกรียมเออแล้วเราก็บอกว่า เฮ้ย อย่างเงี้ยไม่โอเค ถ้าเกิดว่าความรักในจุดที่มันโอเคเนี่ย คุณต้อง medium rare สิ ไม่ใช่เอาเราไปเผาให้มันดำขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจุดอร่อยที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจในแง่ของความสุขของสเต็กใช่ไหมเราก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องมีจุดพอดีดิจุดแบบจุดกำลังแบบหวานเจี๊ยบของเราอ่ะ <laughs> โอ้เธอหวานเจี๊ยบของเราเนี่ยมันอยู่แถวนี้ คุณดูแลให้มันดีอยู่ประมาณนี้ได้ไหมเออซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยในเพลงก็คือเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าไอเนี่ยเผาเราเกรียมแน่นอน ไม่เอาดีกว่า เราถอยมาดีกว่า ประมาณนั้นนะคือคือแต่ก่อนช่วงโควิดจะดูแบบกอร์ดอนแรมซี่ก็จะแบบอ่า Hell's Kitchen อะไรของเขาอะไฟไฟเนื้อเนื้อใช่ไหมแล้วเราก็จะได้ดูรายการอะไรเยอะ แล้วก็เวลาเราไปร้านอาหารเราสั่งอะเราก็จะสั่ง medium rare มันเป็นอะไรที่คนอะสั่งเยอะที่สุดครับ มี research ด้วยนะ คนมันชอบกินอะไรกันเออสุดท้ายคือ medium rare ที่มันเป็นที่นิยมมากที่สุด ด้วยความที่มันอร่อย มันไม่ตรงกลางพอดีเป๊ะหรอก มันมันขยับมาทางดิบนิดนึง แต่มันอร่อย เราก็คิดว่าเฮ้ย ถ้าเรารักใครเรามีแฟนเราอยู่ในความสัมพันธ์อ่ะมันก็ประมาณนี้นะ คือคือเราไม่ได้ต้องการให้เขาแบบ โอ้โหแบบตื่นเต้นเร้าใจตลอดเวลาแบบแล่นไปหาคนนู้นคนนี้หรือว่าที่มันเป็นด้านของความสุขมากไฟแรงมากอะนะกับด้านที่มันดิบมากก็คือจะทำอะไรก็ทำเออเรื่องเรื่องของมึงอะไรเงี้ยเออมันก็คงไม่ไม่โอเคสำหรับเรามันก็เลย make sense ว่าเฮ้ยเรามันเจอ medium rare ดีกว่าเนี่ยคือจุดอร่อยที่ควรจะเป็นพี่บอลครับทีม production เองเนี่ยใช้ทีมทีมหลักเป็นทีมเดิมหมดเลย ต้องบอกว่าพี่บอลก็มีลายเซ็นอะไรบางอย่าง ซึ่งท่านอื่นไม่มีอ่ะแล้วแล้วก็มัน blend กับเราแทบแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วทำงานกันมาเป็นแบบ สิบ ปี เพราะฉะนั้นเวลาพี่บอลเจออะตอมเนี่ยคนฟังก็จะได้ฟังอะไรที่ที่เป็นกลิ่นเนี้ยที่เรารวมกัน เพียงแต่ว่าเราก็คุยกับพี่บอลแล้วว่าเฮ้ยพี่เรารวมกันมาจะ สิบ ปีแล้วนะ เราแบบเราหาอะไรทำให้มันให้มันแปลกใหม่ตื่นเต้นดีกว่า เพราะฉะนั้นโปรเจกต์เนี้ยครับตั้งแต่เพลงนี้ต่อไปเนี่ยก็จะได้ร่วมงานกับ Arranger ค่อนข้างเยอะ คือยังไงพี่บอลของเราคงจะคือนั่งเป็นโปรดิวเซอร์หลักเนี่ยแต่ว่าจ่ายงานให้กับเด็กๆเนี่ยเยอะขึ้นมาก หลายๆ คนที่ได้ลองเข้ามา arrange กัน ก็จะได้ฟังกลิ่นที่แตกต่างออกไปจากสมัยก่อน ในเพลงถัดๆไปด้วยนะครับ เราตั้งใจว่าโอเคเราอยากจะกลับมา connect กับคนฟัง อีกครั้งหนึ่งรวมถึงคนฟังรุ่นที่ที่อาจจะเป็นน้องๆเด็กลงไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็น่าจะเรโทรน้อยลงนะครับน่าจะน่าจะเข้าเข้าหาเข้าหาความ modern มากขึ้นรวมถึง sound ดนตรีเองที่เราไปทำยากๆมาเยอะแล้วอะถึงถึงจุดนี้สิ่งที่สำคัญกับเราก็คือความเรียบง่ายที่ ความน้อยแต่มากอะคือคือไม่ต้องไปถมไม่ต้องไปคิดลายแบบหวือหวามากเอาให้คนรู้สึกแล้วก็ทำยากครับน้อยแต่มากนี่แหละก็ต้องมาทอนความเว่นเวอร์ของตัวเองลงไปว่าแบบเพราะว่ามันรู้เยอะไงทำงานมาเนี่ยอ๋ออันนี้รู้ต้องต้องอย่างนี้สิต้องอย่างนี้เนี่ยพยายามพยายามเขี่ยไอ้ตัวเองคนนั้นออกไปแบบไม่ต้องมายุ่งเอาแบบเนื้อเนื้อเน้นเน้นเข้าใจง่ายดีกว่าใช่ครับดึงออกครับพี่บอลชอบดึงออกอยู่แล้วครับส่วนใหญ่เวลาเยอะๆพวกผมแบบพี่อันนี้ผมขอให้ผมก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปใช่ สำหรับปีนี้เองเราตั้งใจไว้ว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสี่เพลงคือที่แรกวางไว้ quarter ละเพลงครับแต่เพลงแรกเนี่ยกว่าจะเริ่มงานเสร็จงานกันเนี่ยมันเลยมาเดือนสี่แล้วครับก็เลย quarter แรกไม่ทันเนาะก็เนี่ยคิดว่าถัดจากนี้ไม่เกิน สองถึงสาม เดือนเนี่ยจะได้ฟังหนึ่งเพลงตลอดแล้วก็ปลายทางเราถ้ามีโอกาสเราอยากรวมเป็นอัลบั้มคือเราเคยทำมาหลายแบบแล้วเรารู้สึกว่าการวางอัลบั้มเลยนะปัจจุบันเนี้ยมันทำให้เพลงเราอะหายไปเร็วในในแพลตฟอร์มในใน media เนาะเพราะฉะนั้นก็ก็ลองดูทีละเพลงครับเหมือนตอนเริ่มใหม่เลยครับหลายๆอย่างมันกลับมามีบรรยากาศของการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะซึ่งซึ่งอย่างที่บอกว่ามันเป็นบรรยากาศที่เราคิดถึงเนี่ยในการทำงานเนี่ยสมัยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะเออไอความสนุกความตื่นเต้นความสดชื่นในการได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่เราโหยหาแล้วก็ได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งดูได้ใน YouTube ของ Love Is แล้วก็อะตอมเล่น TikTok อยู่กำลังพยายามครับยังไม่เก่งครับเข้ามาสอนได้นะชื่ออะตอมโออะตอมนะครับพิมพ์ติดกัน A T O M O A T O M นะทั้ง TikTok และ Instagram เนี่ยชื่อเดียวกันส่วนในเพจก็เพจเดิมครับเข้าไปเจอกันได้ยังไงเพลงถัดๆไปเดี๋ยวอะตอมจะมาอัปเดตให้ Guitar Mag ฟังนะ The Guitar Mag Music Inspiration Magazine.
แต่มันคงกันไหม ที่เอาหัวใจตัวเองไปเล่นกับไฟ